พวกเราตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณคลองเปรย์ประชากรแต่กับความบางเขนนะฮะตรงวัดเทวสุนท,ทรก็เป็นจุดหนึ่งที่เรามีการติดตั้งอ่อเดี๋ยวทัชชัยพระเอกก่อนเ<อ>ดีเ๋ยวพี่แดงโอเคพี่แดงคนที่ใครคนนี้ใครนะลำบ้อมมา้องครับอยู่ไหนนะน้ำบ้อมมาน้องครับอยู่ที่โอ้ยอยู่ในจุนจวนนี่แหละสุนทรอะไรที่ใครทางคลองบางเขนครับโอเคทีนี้ที่เราเห็นนี่คือคลองเปรย์ประชากร ที่ระบายน้ำจากด้านเหนือตอนเมืองหลักสี่แล้วก็ลงไปด้านล่างอย่างนี้แล้วก็เอามันจะมีอะไรที่ที่แดงอธิบายหน่อยครับก็ตอนนี้คือตรงคลองเปรมตัดกับคลองบางเขนนะครับตอนนี้เราตั้งเครื่องสูบน้ำสามสิบนิ้วสองตัวเพื่อจะเอาน,น้ําจากคลองบางเขนนะครับไม่คลองเปรมอ่าคลองคลองเปรมและคลองบางเขนนะครับไปอยูเจ้าพยาใช่พอช่วงนี้ไปอยูเจ้าพยาแค่หกกิโล กานที่จะเข้าเมืองแล้วนนก็ตัดยอดน,น้ำทางด้านขวาอกไปครับต,ต,ตอนนี้คลองคลองเปรมมีน้ําเยอะจากน้ําที่ตกในช่วงหลักสี่ดอนเมืองนะฮะนั้นในช่วงสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็มาติดตั้งเครื่องสูบน้ําเพิ่มนะถ้าเราเห็นด้านหน้าเราเนี่ยอันนี้ให้ให้ภาพเห็นภาพรวมน,นะด้านหน้าที่วิ่งจากซ้ายไปขวาของพวกเราเนี่ยอันนี้คือคลองเปลมประชากรน,นะนั้นเห็นรถไปสายทีแดงวิ่งอยู่ข้างบนถ้าต้ายมือก็คือดอนเมืองถูกไหมดอนเมือง ไล่ขึ้นไปด้านบนเลยที่แล้วพอทางขวาเนี่ยคือไล่มาหลักหลักสีจะรู้จักนั้นคลองเปลมมันจะวิ่งจากเหนือไปใต้อันนี้มันก็จะมีจุดที่ตัดจะมีคลองขวาก็คือคลองบางเขนคลองบางเขนเนี่ยวิ่งจากาลองลานพระเทางด้านนู้นเลยลาาก็คือลองล้านพรวเชื่อวางบัวแหละชื่อเดียวกันแล้วก็ลงมาแล้วแต่คลองบางเขนเนี่ยมันจะตัดออกไปน้ำเจ้าพระยาทางด้านนี้คลองบางเขนเนี่ยไปตัดที่เวลามเสียดก็จะห่างประมาณ6กิโลแล้วพิธีจะลดน้าคลองเปลม คือคลองเปลมไม่งั้ต้องไหลไปคลองบางซื่อด้านล่างใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราตัดน้ํามาเข้าบางเขนได้ก็ทําให้คลองเปลมลดเร็วขึ้นออกเจ้าพระยาเร็วขึ้นแต่แรกยังปล่อยปกติไม่เข้าเพราะน้ำมันจะไหลตรงไปเรื่อยๆมันไม่เลี้ยวขวาน้ํามันไม่มีพวงมะลัยมันก็ติดตั้งปั๊มสูบเพิ่มแล้วเราได้ติดตั้งนี้ไว้สองอาท right ิตย์แล้วมั้งอาทิตย์เดียวก็คือดำเนินการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของคลองนะก็เป็นแนวคิดตรงนี้คลองบางเขนตัวคลองบางซื่อเนี่ยไปติดตั้งในตัวไม้ไผ่ เพื่อล้วงน้ำาระรับน้ำเข้ามาอันนี้ติดตั้งซึ่งปั๊มนี้ก็ได้มาจากกรมบบกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอ่ะก็คือกรมทรัพยากรน้ําก็มาติดตั้งให้แล้วก็ลุยหน้าที่ฮะก็ตรงนี้ทําให้ลองเปลมช่วยบรรเทาได้นะตอนนี้ก็เป็นชุมชนเทว่าถุานทอนอยู่มากี่ปีแล้วลุงน้ำนะท่วมไหมวันนี้ตรงนี้ไม่ไ่ท่วมครับไม่ท่วมนะอันนี้ก็เป็นชุมชนที่เนี่ยปลิดน้ำาลฮะนะนะ เึ็นทุกที่นะอยู่อยู่มานานใช่ยงฮะนานแลวครับนี่กี่ราคาเรือนเนี่ยอ๋อนะอยู่ติดกวัดเดวทองเยวอยู่ใกล้มางแม่นั้นเห็นรถไฟฟ้าสีแดงอยู่นู้นก็เป็นเขตหลักดีเะเลี้ยวจากวิภาวดีมานิดเดียวนะครับก็ไปดูตัวปั๊มกันแดงก็ลุยเต็มที่เดี๋ยวข้ามประชุมที่สูตรไหมอการจะไปดูนไหมผมไปมาสูตรไหม่ะอ้รอบเหรอ้ไนฝายตรงนี้มันลื่นมาเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไอ้ทีกัน แล้วก็นี่ก็ช่วยนะน้ำไหลได้ดีนะดัน,น,อนออกไปทางบางเขนนะก็หลักคือไม่มีอะไรก็คือเอาน้ำออกมานะเจ้ายายเลยตุดเจ้าพญยาตัวนี้ก็ไหลยเยอะกี่ลูกบาทเมตรต่อ,ตอ,อวินาทีพี่ตัวนี้ประมาณแปดป่ะประมาณประมาณสองพันแปดประมแปดลูกบาทเมตรก็ถือว่าปล่อยมาเยอะนะน้ำเหลือนะเดี๋ยวคุณจะเพิ่มมาอีกว่ามีน้ําตกในพื้นที่ภาคกลางเยอะขึ้นก็ต้องรู้เรื่องคลองเป็นหลักฮนะอันนี้คือเร่งระบายคลองอันนี้คือปัมน้ําที่ท่านประลาวุฒิให้มายืมนะ ท่านมตรีเวลาวุฒิบราร์ออาชา,าก็คือตัวกไม่กัอนน้ำเองแล้วกนะครับตั้งสองตัวเออตัวนี้มีการทำเกลื่อนริมกองพอดีนะครับรถเก็ื่องกัวน้ำนลี้ก็คือความร่วมมือกันใช้พลังงานแล้วก็เอามาติดตั้งก่อนชั่วคราวนะแล้วก็เร่งแต่เขาทำได้เร็วแลวก็พอเทาผมว่าของเร็ก็น่าจะช่วยลดได้ เมื่อกี้คิวเสกนะพี่แดงครับฟ้าเมื่อกี้คิวเสกสองจุดห้าครับสองตัวก็เป็นห้ารูปบาทเมตรต่อวินาทีก็ช่วยบรรเทาไปได้ระดับหนึ่งนะถ้ายาตัดน้ำั้นตัดน้ำออกบางเขนออกน้ำวนซื้อก็จะทให้ตัวพอลเปเปอร์ก็อาจจะลดลงเร็วขึ้นนะแล้วก็ไปดูพวกกยะยาหน้ากว่าตรงนี้ก็เร่งเร่งอั้นยุทธศาสตร์ตอนนี้มีอะไรเร่งพลองน้ําให้เต็มที่เลยนะครับพยายามเอาน้ำออกให้มากที่สุดแต่ว่า ก็ดีอยากคือฝนมันพรำๆนะพี่แดงฝนมันไม่ลงมาเยอะเพราะฉะนั้นอัตราการเอาออกเนี่ยมันน่าจะมันน่าจะไม่ชนะไอ้นอัตราการเอาเข้ายกเว้นน้ำท่งมันไหลเข้ามาเยอะครับตันนี้รังสีก็เยอะนะเยอะครับรังสีเยอะเพราะเมื่อคืนเนี่ยมันตกแผ่ทั้งพื้นที่ครับเพรว่าทางปทุมก็จะหนักกว่านั้นตอนนี้ครับปทุมแล้วก็เขตวันออกของเราครับก็อดทนนิดนึงฮะผมว่ามันน่าจะผ่านไปสักวันสองวันน่าจะพอผ่านไปได้นะโอเคก็เพราะฉะนั้นหน่วยงานของเราก็ลุยเต็มที่นะครับ นี่คือสะพานข้างของเปรมวัดเทวถุนทรนะฮะวัดเทวศุนทรตาทูครับท่านท่านไปบินสบายไปครับโอ้อครับท่านตาทูครับท่านครับโอ้เจอพระเลยครับอันนี้ของเปรมแล้วมีการทาเขื่อนอยู่ไอ้ท้่ของเปรมมันวิ่งไปไปอันนี้คือลงไปคลองบางซื่อบางซื่อแต่ของเปรมที่ลงไปไกลนะเนี่ยมันลงไปถึงในเมืองเลยอ่ะเออนะครับแล้วจากบางซื่อก็จะไปเชื่อมต่อ โอเคฝนตกป,ปลอยๆฮะเหมือนจะมีน้ำมนมานะก็ยังดีที่ไม่ตกหนักมากเมื่อเช้าก็ตกเยอะแถวสายไหมด้านเหนือ70 <ใน S 1> มิแลแถวลักระบังก็ประมาณ50มิลลักระบังก็จะมีนั้นผมว่าจีนลกฝันนอนออกโดนกดดันเยอะเพราะน้ำท่วมมาเยอะนะครับแล้วก็มีนับตั้งแต่หน้องจอบบินบุรีอะไรเงี้ยนะครับ <Okay. S 2> โอเคก็ฝนก็ทำๆก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวอีสานนะครับทางอุบลน็คือหนักเลยเกือบ200มิลสวัสดีครับ โอเคนะงั้นเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปเราดูจุดอื่นต่อโอเคครับขอบคุณนะครับสู้ๆครับเต็มที่ครัพวกเรา